สิ้นแล้วค่ะหลวงปู่เหลืองเกจิชื่อดังแห่งอีสานใต้ เมื่อวันที่ สิบ มกราคมนะคะ ทางด้านของเพจคณะศิษย์หลวงปู่บุญส่ง แห่งจังหวัดจันทบุรี อยู่ที่วัดกระดึงทอง หลวงพ่อเหลือง เผยข้อความว่าพระเทพมงคลวัชราจารย์ แฮชแท็ก หลวงปู่เหลือง ละสังขารด้วยอาการสงบเมื่อเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ซึ่งตรงกับวันอังคารที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุรวม เก้าสิบห้า ปี เจ็ด เดือน เก้า วัน พรรษารวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบหก พรรษา ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวร้ายในแวดวงของเกจิพระชื่อดัง ทางทีมงานต้องขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ